ที่ว่าฝนหลวงเป็นอย่างไรนะคะอ้าว มาดูที่หน้าสไลด์ของคุณครูกัน เรามาอ่านคำกันก่อนดีไหมคะ อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยเขียนไทยนะ อ่านพร้อมกันค่ะลูก อ่านคำใหม่อ่านดังๆที่ อะไรคะ อ่านใหม่อีกทีค่ะลูกดังๆ อ่านใหม่โครงการพระราชดำริ คอควายกับรอเรือเป็นตัวควบนะคะลูกไม่ใช่อ่านโครงการนะคะอ่านว่าโครงการพระราชดำริอีกทีค่ะลูก เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง คิดค้นขึ้นนะคะแล้วเพื่อที่จะทำให้เกิดประโยชน์แก่คนไทยทั้งประเทศนั่นเองมีหลายโครงการและอยู่ใกล้ๆกับบ้านเราก็คือโครงการอะไรคะ อ่ะเด็กๆรู้จักโครงการช่างหัวมันไหม อ่านะคะปลูกพืชผักในพื้นที่ที่แห้งแล้ง อ่านะคะ ต่อไปคำที่สองค่ะ ไม่ใช่กาบอ่านว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะลูกคุณมีภาพมาประกอบให้ดูภาพแล้วก็ดูความหมายของคำ เอาใหม่ค่ะออกเสียงให้ชัดกระโดดโลดเต้น อ่าดีใจนั่นเองกระโดดโลดเต้นนะคะต่อไป โค และคำนี้ล่ะคะ อ่าและคำนี้ล่ะ ตะวันอ่านใหม่อีกครั้งสิลูก ไม่ใช่เครื่องบินเครื่องบิน คอกับรอควบกันคอรอเอื้องอเครื่องไม่เอกเครื่อง เครื่องบินอีกทีค่ะลูก เครื่องบิน อ้าวอ่านพร้อมกันดังๆหนึ่งเที่ยวค่ะ ต่อไปค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะในภาพนี้เป็นเจ้าหน้าที่ทำฝนหลวงนั่นเองต่อไป ชาวนาต่อไป ชุมนุมก็คือการรวมกลุ่มกันนั่นเองนะคะเพื่อทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปค่ะ สายฝนต่อไปค่ะ พระราชทานก็คือการให้นั่นเองนะคะในหลวงพระราชทานกระบี่ในภาพนี้แต่ถ้าเป็นของโรงเรียนวังไกลกังวล ในหลวงพระราชทานอะไรคะ ใครเคยได้รับบ้าง อ๋อเพราะว่ายังไม่ได้ยังไม่เคยได้รับนะคะจริงๆแล้วนักเรียนที่เรียนดีมีความประพฤติยอดเยี่ยมนะคะและก็เรียนดีในระดับชั้น นะคะเขาก็จะคัดเลือกคุณครูจะคัดเลือกไปสามคน เพราะฉะนั้นสามคนนี้จะได้รับพระราชทานทุนการศึกษานั่นเองนะคะหรือที่เราเรียกกันว่าทุนพระราชทานนะคะนักเรียนก็จะได้เข้ารับแบบนี้เหมือนกัน ต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไร อีกทีค่ะลูก อ่าในตาก็คือตาของเรานั่นเองอ่าต่อไป ฟากฟ้าก็บนท้องฟ้า เด็กเห็นไหมคะว่าถ้าความแห้งแล้งเกิดขึ้น นะคะการตายก็จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นั่นเองในภาพนี้จะเห็นเห็นไหมคะเห็นเป็นกระดูกสัตว์ที่หาอาหารไม่ได้ ต่อไปค่ะ แล้งเมื่อเวลาที่เราแห้งแล้งเราไม่มีน้ำนะคะทางรัฐบาลก็ราชการก็จะหาน้ำมาให้ประชาชนนั่นเองนะคะเราก็ต้องหา สิ่งของไปบรรจุนั่นเองอ่ะต่อไป มืด มืดตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ สว่างนั่นเองอ่ะต่อไป โหโหแสดงความยินดีดีใจนั่นเองอ่ะต่อไป อ่าพืชที่ขาดน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นพืชต้นเล็กต้นใหญ่หรือต้นไม้ถ้ามันขาดน้ำมันก็จะเหี่ยวเฉาและใบของมันก็จะค่อยๆร่วงลงนั่นเองนะคะ เปียกอ่าเวลาที่เราโดนน้ำเป็นไง ใครไม่เปียกบ้างโดนน้ำแล้วไม่เปียก อ่าไม่มีนะคะอ่ะต่อไป อ้าวคำนี้นะคะเป็นคำยากนิดนึงต้องอ่านว่าพระบรมฉายาลักษณ์อีกทีค่ะลูก พระบรมฉายาลักษณ์ ต่อไป ต่อไป อ่ะดูภาพการทำฝนหลวง เห็นไหมคะเครื่องบินขึ้นไปบินแล้วก็โปรยสารเคมีลงไปให้เมฆรวมกลุ่ม แล้วเมื่อเมฆรวมกลุ่มกัน เมฆที่มันหนักหนักมันก็จะตกลงมาเป็น ฝนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะอ่านพร้อมกันค่ะลูก การทำฝนหลวงอ่ะทีนี้อ่านคำยากนิดนึงนะคะ อ่านอีกทีค่ะราษฎรอ่านว่าราษฎร ขอเสียงดังๆแล้วก็อ่านทุกคนอย่าออกเสียงตะคอก คำที่สองค่ะ คำที่สามค่ะ ต่อไปค่ะ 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 คำสุดท้ายค่ะ เอาล่ะค่ะหยิบสมุดขึ้นมาเรามาเขียนไทยค่ะลูก รีบเขียนนะคะถ้าช้าครูบอกแล้วว่า ภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติที่คุณครูนำมาฝากเรื่องคนล่าเมฆก็จะไม่ได้ดูอีกเพราะฉะนั้นรีบนิดหนึ่ง เขียนวันที่เขียนไทยไว้กลางหน้ากระดาษเขียนข้อหนึ่งถึงข้อห้า
เมฆมารดาให้กำเนิด แสนประเสริฐกว่าใครในที่สา ท่านถนอมกลมเกลี้ยงเลี้ยงลูกมา บุตรธิดาควรจำรำลึกคุณ เมื่อท่านเฒ่าแก่ชราอย่าทิ้งทอด เพราะท่านเลี้ยงเรารอดทั้งน้ำนุน หวังลูกยาเป็นผู้สืบสกุล จะหาใครการุณเท่าไม่มี
คำที่หนึ่ง ไม่คุยกันเองนะคะลูกแล้วก็ฟังดีๆคำที่หนึ่งคำว่าสายฝน คำที่หนึ่ง คำว่าสายฝน
ท่านรักใครในบุตรสุดสวา ให้โอกาสศึกษามีศักดิ์ศรี เมื่อลูกรักสมสุขสุดแปรปรี ด้วยอารีสุดแสนทั้งห่วงใย บุญคุณท่านนั้นมีมากล้นเหลือ ลูกที่เชื่อท่านชีวิตจิตแจ่มใส ท่านเมตตาเรามาจนเจริญวัย
คำที่สองคำว่าในหลวง คำที่สองคำว่าในหลวง
ได้อาศัยท่านสุขทุกที่วา
คำที่สาม เงียบเสียงนะคะลูกฟังดีๆคำที่สามคำว่าฝนหลวง คำที่สามคำว่าฝนหลวงในหลวงเขียนได้แล้วฝนหลวงก็เขียนเหมือนกันเพียงแต่พยางค์หน้า
ปิตุเรศมารดาให้กำเนิด แสนประเสริฐกว่าใครในที่สา ท่านถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกมา
คำที่สี่ คำว่า ชาวไร่ คำที่สี่คำว่าชาวไร่ ใครไม่ทันบ้างคะ
บุตรธิดาคว รจำรำลึกคุณ เมื่อท่านเฒ่าแก่ชราอย่าทิ้งทอด เพราะท่านเลี้ยงเรารอดทั้งน้ำนน หวังลูกยาเป็นผู้สืบสกุล จะหาใครการุณเท่าไม่มี
คำสุดท้ายคำว่ารักษา คำสุดท้ายแล้วนะคำว่ารักษา
ท่านรักใครในบุตรสุดสว่าง ให้โอกาสศึกษามีศักดิ์ศรี เมื่อลูกรักสมสุขสุดเปรมปรี ด้วยอารีสุดแสนทั้งห่วงใย บุญคุณท่านนั้นมีมากล้นเหลือ ลูกที่ชื่อ
เสร็จได้ยังคะ อ้าวเสร็จแล้วทวนคำหนึ่งเที่ยวคำที่หนึ่งคำว่า คำที่สอง คำที่สาม คำที่สี่ คำที่ห้า คำที่หก มีไหม ไม่มีคุณครูเห็นตะวันเหลาแต่ดินสอนึกว่าตะวันจะตอบคำที่หกมาให้อ่ะคำที่หนึ่งสายฝนสายฝนเขียนอย่างไรใครเขียนได้บ้าง อ่ะไหนลองสะกดให้คุณครูฟังหน่อย อ้าวใครเขียนอย่างนี้ก็เอาคะแนนไปค่ะ คำที่สองในหลวง อ้าวในหลวงสะกดได้ไหม อ้าวสะกดดังๆค่ะ คำว่าในใช้สระไอไม้ม้วนหรือไม้มลาย อ้าวเรามาดูกันถูกต้องหรือเปล่า คำที่สามคำว่าฝนหลวงสะกดสิคะ ครูบอกแล้วว่าเปลี่ยนแค่พยางค์หน้านะคะจากในหลวงเราก็เปลี่ยนเป็นฝนนั่นเองอ้าว ฝนหลวงเขียนอย่างนี้ค่ะ อ้าวคำสุดท้ายไอ้โทษคำที่สี่ชาวไร่ สะกดค่ะ ชาวไร่เขียนอย่างนี้ค่ะ แล้วคำสุดท้าย รักษาคำว่าสา สาเด็กๆคนไหนที่คิดว่าใช้สอเสือ ใครคิดว่าใช้สอสารา ใครคิดว่าใช้สอฤาษี รักษาตัวนี้นะคะดูแลรักษาเอาไว้รักษาต้องใช้ตัว สอสออะไรคะ สอฤาษีนั่นเองอ้าวไหนใครถูกหมดห้าคำ ใครผิดหนึ่งข้อ ผิดสองผิดสาม สี่ห้าอ้าวผิดมากที่สุดสามคำ เพราะฉะนั้นแก้คำผิดของตัวเองภายในหนึ่งนาทีด่วนจีเลยค่ะลูก
เพื่อท่านชีวิตจิตแจ่มใส ท่านเมตตาเรามาจนเจริญวัย ได้อาศัยท่านสุขทุกทิวา
เอาละค่ะเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว รางวัลของคนเก่งวันนี้ รางวัลของคนเก่ง ครูจะให้ดูภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเรื่องคนล่าเมฆนะคะแต่ก่อนที่จะดูอ่านคำให้คุณครูฟังก่อนหนึ่งสองสาม เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะได้ดูภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติที่มาของฝนหลวงว่าฝนหลวงเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วเจ้าหน้าที่เขาทำยังไงฝนถึงจะตกลงมาให้เรา ได้มีน้ำ
ชอบมองดูเมฆกันไหม ได้เลยว่า ไม่ชอบก็คือว่าไม่